สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทยสยามออโต้ไทยเรซซิ่งที่น่ารักทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ครับ มีลูกค้าตามมาจากเพจนะครับผมมา ถ่ายของเหลวยกชุด ถ่ายของเหลวยกชุดมีอะไรบ้างครับ 1ครับ มี น้ำมันเครื่อง 2 น้ำมันเฟืองท้ายครับ 3 น้ำมันเกียร์ 4 น้ำมัน power และก็น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำครับ เป็นอย่างที่5นะครับผมแล้วก็มีน้ำมันเบรกอีกอย่างหนึ่งนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนการทำของร้านเราเป็นยังไงบ้างครับผมนะอันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะต่อไปก็ตรงนู้นเป็นน้ำมันเครื่องครับนะ ทำงานโดยทีมช่างคุณภาพนะผมนะทำงานเร็วทำงานดีทำงานไว ปกตินะผม นะคันนี้ลูกค้ามาตั้งแต่8:30 นร้านเปิดปุ๊บมาเลยครับผมช่างเราก็เตรียมพร้อมใส่ไม่มียั้งครับนะตอนนี้ก็ ทำไปแล้วประมาณ 80% ครับผมนะ ต่อมาก็ เหลือ ก็เช็ค32รายการเช็คน้ำเบรกไปนะผมครับก็สำหรับของเหลวร้านเรานะผมมี ครบจบในที่เดียวนะผมก็ สำหรับใครที่กำลังมองหาศูนย์บริการดีๆสักที่นะผมลองเปิดใจให้กับร้านไทยสยามออโต้ไทยเลสซิ่งนะผมและคุณจะไม่ผิดหวังบอกเลยที่นี่ครบจบในที่เดียวแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนช่องทางการติดต่อเดี๋ยวมีเยอะแยะมากมายผมขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ